ไปตกปลาที่บ้านซามินกันครับ เป็นธรรมเนียมทุกปี ถ้ามีเทศกาลที่หยุดยาว พวกเราก็จะกลับมาเจอกันครับ และมีเพื่อนหลายคนถามมาว่าเพโซเลิกตกปลาแล้วหรอ ยังไม่เลิกนะคะ ยังเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งอย่าง ที่เพโซชอบทำมากอยู่เหมือนเดิม แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ เดี๋ยวช่วงหยุดยาวปีใหม่ เพโซน่าจะได้ตกบ่อยขึ้น เพราะ academy ที่เพโซไปเรียนบอลเขาก็หยุดเหมือนกัน หมายนี้ยากขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพโซนี่กลัวงูเลยครับ แต่ก็อยากตกมาก เบ็ดฝรั่งวันนี้เพโซตกไม่ได้เลย น่าจะห่างไม้ห่างมือไปนานฟู่พันเลยครับ เลยเปลี่ยนมายืมเบ็ดไทยพี่ปื้มตกดีกว่า เดี๋ยวต้องฟื้นวิชาเบ็ดฝรั่งแล้วแหละครับ อันเนี้ยเบ็ดไม้ไผ่ที่ปื้มยาวแล้วก็หนักมากเลยนะ แต่ว่าก็ยังอยากลองอยู่ดี ตอนนี้คงต้องตกเบ็ดไม้ไผ่ก่อน ตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะ พวกเราเลยเปลี่ยนหมายกันทางก็ทุลักทุเลเหลือเกิน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าซามินจะกระโดดข้ามคลองนี้ไปได้ไหม ทุกคนที่ดูอยู่เป็นกำลังใจให้ซามินมาก และซามินก็ข้ามไปได้ครับ เกือบตกโคลนเคนแล้ว